สวัสดีค่ะ ขณะนี้อยู่ที่หมู่ที่2นะคะ และหมู่ 11 บ้านปือกระเทียมและบ้านปือกระเทียมใต้นะคะ ก็เป็นการ ประกวดคุ้มชุมชนยั่งยืนนะคะ ซึ่งคุ้มชุมชนยั่งยืนนี้มีส่วนประกอบของการเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดนะคะ ก็อยู่ที่บ้านปือกระเทียมใต้ วันนี้ก็จะมีการประกวดคุ้มนะคะ ซึ่งก็จะเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันของทั้ง 13 คุ้มใน 2 หมู่บ้านนี้นะคะ ซึ่ง 2 หมู่บ้านนี้เนี่ย ได้คัดตัวออกมาแล้วนะคะว่ามีผู้ที่ติด ยาเสพติดจำนวนทั้งหมด 29 ท่านนะคะ แล้วก็ขณะนี้พี่น้องเราได้ช่วยกัน แล้วก็ตรวจเป็นประจำทุกอาทิตย์ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างที่อยากให้ทุกคนได้เข้าชมนะคะ วันนี้เป็นการประกวดคุ้มนะคะว่า คุ้มไหนจะได้รางวัลอะไรก่อนนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม 2568 ค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะคะ ก็ 4 เดือนแล้วนะคะ ซึ่ง การประกวดคุ้มนี้แล้วก็การเป็นคุ้มปลอดยาเสพติดเนี่ยหรือชุมชนยั่งยืนเนี่ยก็คือใช้เวลาทั้งสิ้น 5 เดือนนะคะ เพราะว่าเห็นทางตำรวจบอกว่าเราประกวดกันช่วงเวลา 3 เดือนเนี่ย ทำไปแล้วอาจจะมีกลับมาเสพยาเสพติดอีก ขอโทษนะคะ ขออนุญาต ได้สัมภาษณ์ในโครงการนี้ซึ่งแจ้งว่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะ อันนี้จากสถานีตำรวจภูธรบางระกำนะคะท่าน แนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ผมร้อยตำรวจโทอนันต์ทูปเทียนครับ เป็นเจ้าหน้าที่โครงการชุมชน ตำบลยั่งยืนนะครับตามยุทธศาสตร์ชาติปีนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ทราบว่ามีการตรวจประจำเป็นทุกอาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหมคะสำหรับน้องที่เข้าร่วมโครงการกับเรา
ครับ ครับ
ทราบว่ามี 29 ท่านใช่ไหม
29 คนครับ
29 คนสำหรับ 2 หมู่บ้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เราได้รับความร่วมมืออย่างดี เพราะว่าชุมชนก็ช่วยกันนะคะ
ครับ
คุยกับลูกกับหลานของเรา แล้วก็นี่เป็นต้นแบบอย่างหนึ่งนะคะค่ะ แล้วก็ขณะนี้เราเริ่มโครงการมาได้กี่เดือนแล้วคะ
เริ่มเปิดโครงการเมื่อ 10 มีนาครับ ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่ 5 แล้วครับ
ที่สี่เต็มนะแล้วกำลังจะเข้าเดือนที่
ที่ 4 ครับที่ 4 จะเข้าเดือนที่ 5 แล้วครับ
5ทั้งหมดเราประกวดทั้งหมด 5 เดือน ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าทางคุ้มเนี่ยเขามีวิธีการทำอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวต่อเนื่องกันไปถ้ามีสัญญาณขาดบ้างก็เดี๋ยวจะต่อ EP ให้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องพิมพ์ว่า EP 1เนาะเพราะว่าเป็นเริ่มต้น อันนี้เป็นคุ้มที่ 2 แล้วที่เราตรวจเพราะว่าเมื่อสักครู่มาคุ้มที่ 1ยังเตรียมตัวไม่ทันนะคะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เราทราบว่าพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
วันฝนจะตก 75% ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ 25% ครับ
เราอยู่ที่ 25% ที่ฝนไม่ตกร้อนมากนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นความร้อนที่พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสามัคคีขอบคุณ
ครับ เขามีความสุขครับ
คณะ ตำรวจด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นคณะกรรมการตัดสินใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวขอพบกับ มีทั้งหมดกี่ท่านคะ
ทั้งหมด7ท่านครับ
ทั้งหมด7ท่านท่านแรก
ครับมีท่านแรกท่านปลัดยุวชนครับปลัดอำเภอบารกรรมนะครับ
ท่านปลัดยุวชนนะคะปลัดอำเภอบารกรรมท่าน
อันนี้น้องจากพัฒนาชุมชนครับ
พัฒนาชุมชนนะคะพัฒนากรท่านที่สอง
ครับนี่ท่านกำนันครับ
ก็ท่านกำนันสุนทรฮิรันทับทิมนะคะเป็นกรรมการด้วยท่านที่สามอันนี้ท่านที่สี่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสุกระเทียมนะคะ
ครับ และ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับ ครับแล้วก็ ท่านผอรพสตครับหมอเอครับ
คุณหมอเอค่ะ นะคะ
คุณวิสัน อยู่ริมนู้นครับกับ7ท่านครับกับผอ.กองการศึกษาครับ
กองการศึกษา
แล้วก็สำนักหัวหน้าสำนักปลัดครับ
กองการศึกษาของอบต.บึงกอกนะคะแล้วก็
ครับ หัวหน้าสำนักปลัดครับ
ไม่เกี่ยวตึงมาก็มีแต่ไม้อยู่เขตบึงกอกก็
ครับผู้ใหญ่ตีโรดครับแล้วก็ผู้ใหญ่สมพร
ชื่อจริงผู้ใหญ่เต่าชื่อ
ผู้ใหญ่ตาสมพรครับ
ผู้ใหญ่สมพรชื่อจริงไม่รู้
<laughs>
โอเคแล้วก็มีท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของเรา เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
พามากิจกรรมการ
โลนสอง
ท่าน
ขออนุญาตนะครับท่าน หัวหน้าคุ้มนะครับพี่น้องคุ้มหนึ่งการประพฤติทุกคนครับที่ถ่ายรูปด้วยกันที่หน้าคุ้มครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพี่น้องคุ้มหนึ่งทุกคนครับมาถ่ายภาพร่วมกับคณะกรรมการและก็ท่านสสครับ น้องๆด้วยนะครับน้องๆผู้บำบัดนะครับ ลำดับแรก
บอกน้องว่าถ้าน้องมาตรงเนี้ยไม่ต้องไอ้ตรงนี้อ่ะไม่ต้องให้น้อง น้องโดยเฉพาะผู้บำบัด ตรงนี้เราถ่ายรูปเฉยๆ
ลำดับแรกนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านสสนะครับได้มอบบัตรประจำตัวผู้ป่วยนะครับให้กับหัวหน้าคุ้มไว้เป็นดูแลน้องๆนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมด